สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะสำหรับ topic ที่ไอจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขามองว่าคุณต่างจากคนอื่นยังไงนะคะไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะ ถ้าเกิดปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับแรกกันเลย เขามองว่าคุณต่างจากคนอื่นยังไง ขอไพ่บอกที เขาในลักษณะนี้อาจจะหมายถึงคนที่คุณนึกถึงหรือกลุ่มคน ผู้ที่ทำงานด้วย ผู้ที่คนชื่นชอบ ที่เคยพูดคุยกัน ว่างเปล่า แต่ใต้สำรับ ใต้สำรับดีนะ คือคล้ายๆกับว่าคนที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี นะคะ คล้ายๆกับคนที่ไม่ถือสาใครอ่ะ เฮ้ย คล้ายๆกับนักบวชเนาะ มีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับภายใน พลังงานภายใน อยู่กับภายในนะ เป็นพลังงานที่คุยกันอยู่กับตัวเอง เผลอๆพลังงานคุณกับเขาคล้ายกันนะ นี่คือใต้สำรับ นี่ขณะนี้ใต้สำรับด้วยนะนี่ จะ จะเอ็นเอียงไปในทางของศีลทางศาสนาค่ะ คำสอน ศีลสมาธิปัญญา มีความรู้สึกแบบนั้น คุณ คุณต่างจากคนอื่น คุณไม่ยุ่งกับใคร <laughs> คุณไม่สุงสิง ไม่ข้องแวะกับใคร คุณอยู่กับตัวเอง แต่คุณมีความโล่งเบา เหมือนกับว่าเวลาที่เขานึกถึงคุณ หรืออยู่ใกล้ๆคุณแล้ว พลังงานหดหู่ พลังงานหนักๆ จากที่เขาอาจจะแบกมาจากข้างนอกเนี่ย มัน มันคลี่คลายนะคะ มันสลายไป พลังงานเย็น โปร่ง เบา บางคนคือถึงกับสงบสบายเลยแหละนะคะ แตกต่างนะ หายากด้วยนะในสังคมเนี้ย ไม่ค่อยมีหรอก เป็นพลังงานที่แม้จะอยู่กับผู้คนมากมายก็ยังดูสงบ ดูเบา ดูเย็น รอคิวซื้ออาหารอย่างเงี้ย คนอื่นอาจจะหงุดหงิดนะต้องไถ โซเชียลรอไม่งั้นไม่ไหวแต่คุณนี่ก็อาจจะยืนรอด้วย การมีสติมีสมาธิเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเผื่อใครถือของหกหล่นเนี่ยคุณก็จะรู้หรือว่าเผื่อมีอาชญากรรมในห้างร้านเนี่ยคุณก็จะตื่นรู้ได้เป็นคนที่มีสติ นะคะมีความแน่วแน่อยู่ข้างในมากพอสมควรคนที่มีสมาธิเลยแหละ นะคะสิ่งที่เขามอง ความแตกต่างนะเนี่ย มีงานที่เป็นเอ่อเป็นงานอดิเรกอะค่ะงานอดิเรกก็จะ ทำอะไรกับ <coughs> สิ่งที่อาศัยความคิดความสร้างสรรค์เหมือนอยู่คนเดียว แล้วไอ้ก็มองว่า มาด้วยพรสวรรค์ด้วยแหละนะคะของเดิม เป็นคนที่นำของเดิมมาพัฒนานะคะ อะไรก็ ทำให้ เกิดขึ้นได้ทำให้เป็นความจริงแบบเนี้ย คล้ายๆกับว่า ต้องเป็นผู้ที่มีพลังงานคล้ายๆกับเขาศีลเสมอเพราะว่าเขาอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ด้วยแล้วเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยรับรู้ความคิดความรู้สึกจากเขาได้โดยที่ ไม่ต้องอาศัยว่าไหนมองแววตาหน่อยซิอย่างเงี้ยไม่จำเป็นภาษากายหรือแววตาไม่จำเป็นเลยมันเป็นพลังงานมันเป็นเสียงมันเป็นคลื่นนะคะเนี่ย ไอขอใช้คำว่าคลื่นละกันคลื่นสั่นคลื่นแรงสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานที่สามารถรับรู้ได้จากตัวของเขา แล้วก็การที่คุณ ไม่กลัวไม่กลัวอุปสรรคเห็นอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่านักรบภายในอะ นักรบนะ อดทนอดกลั้นมากมีความอดทนสูงตบะสูงเลย นักรบกับสิ่งที่อะไรจะมาครอบงำเนี่ยไม่ให้อะไรมาครอบงำได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนคนที่มีเมจิก มี ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเวลาที่คุณเข้ามาในชีวิต มัน มันไม่สามารถที่จะแปลความหมายให้สวยงามได้แต่เขารับรู้ได้ว่าเวลาคุณเข้ามาอยู่ในชีวิตหรือว่าได้พบเจอคุณแล้ว มันคลี่คลายอุปสรรค ปัญหามันเหมือนมีคำตอบ เหมือนเข้าใจ กันและกันคือฟัง ฟังคลื่นนะคะฟังคลื่น เสียงไม่ใช่คลื่นทะเลอะเนาะเป็นคลื่นพลังงานของกันและกันได้รู้เรื่องเข้าใจ แม้แต่คนในครอบครัวของเขาก็ยังไม่เข้าใจเขาเหมือนคุณเลยนะ พวกคุณน่ะมีของเก่านำของเก่าจากหลายภพหลายชาติมา แล้วก็พอมา อยู่บนโลกนี้ก็จะมีแรงดึงดูดไม่ว่าพวกคุณอยู่ไหนก็ตาม จะมีแรงดึงดูดดึงเข้า มาหากัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่น้อง เป็นคนรัก เป็นเจ้านาย พนักงาน อย่างนี้ก็ได้ แต่แต่มาในลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่น คือเข้าใจรู้ใจกว่าพนักงานคนอื่น รู้ใจกว่าคนรักที่ผ่านมา รู้ใจมากกว่าคนที่อยู่ในครอบครัว โดยที่ไม่ต้องพูดคุยอะไรกันมากมาย มันเป็นภาษาที่เหนือโลก พูดยาก <laughs> แต่มีความรู้สึกว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่พูดแล้วพลังงาน หลายๆคนที่ติดตามช่องเนี้ย คุณกดติดตามเนี่ย ยิ่งคุณกดติดตามเท่าไหร่ พลังงานที่พวกคุณเนี่ย ตรงนั้นน่ะที่มาหาไอมันคือยิ่งชัดเท่านั้นเลยนะ ไอได้รับพลังงานเป็นกอบเป็นกำ คือกลุ่มคนที่ subscribe ช่องเนี้ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี้ย พลังงานน่ะไม่ต่างกันเลย เหมือนพลังงานเกาะกลุ่มกันหนาแน่นเหนียวแน่นมาก จะคล้ายๆกัน ฟังอ่านคอมเมนต์แล้วมาในทรงเดียวกันเลย จะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็ตาม ดังนั้นใครก็ตามที่เข้ามาถ้าพลังงานลบหรือว่าจะมีคำหยาบคายเนี่ย เขาก็จะแบบมีความรู้สึกเหมือนค่อยๆมาเป็นเชื่อม ค่อยๆเชื่อมกับพลังงานพวกคุณได้ หรือถ้าเกิดว่าเข้าอยู่ไม่ได้ เขาก็จะหายไปเอง เพราะว่าพลังงานของ ของกลุ่มของพวกคุณเนี่ยเหนียวแน่นมาก แล้วก็หนักแน่นด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ศีลเสมอ <laughs> มองว่าพวกคุณคือศีลเสมอที่อยู่ใน ที่ที่เข้ามาในเนี้ย ตัวของพวกคุณที่ติดตามเนี่ยนะ ไม่รู้สิ ดูคอมเมนต์ ดูบางทีไอก็อ่านนะ ช่วงไหนไอไม่มีเวลาก็ไม่ได้อ่านเท่าไหร่ แต่จะมีพลังงานคล้ายๆกันแหละนะคะ ไอก็มองว่าพวกคุณอะต่างจาก คนหรือว่าสังคมที่พวกคุณอยู่อะ อืม โอ้มาแบบโอ้มีทั้งอริยทรัพย์และโภคทรัพย์มาเลย ก็จะมาในลักษณะคือพอเพียงแล้ว เพียงพอไม่ว่าจะจะเยอะจะมากจะน้อยคือพอใจ คุณพอใจ เขามองว่าคุณต่างตรงที่ว่า คุณพอใจในจุดยืนของคุณแล้ว คุณอาจจะมีเยอะ แต่คุณก็ ชอบอยู่ที่จะลักษณะเหมือนคนปลีกวิเวกอะค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณไม่ได้มีเยอะ แต่คุณก็มีความพึงพอใจเสมือนคุณมีความสุขมากกว่าผู้ที่มีเยอะอีก มีความรู้ balance ได้นะถ้ามีความรู้ว่าอยู่ที่ไหนแม้จะมีทรัพย์สินเยอะหรือมีทรัพย์สินน้อยก็มีความรู้สึก balance ตัวเองได้เหมือนเข้าใจสัจจะเข้าเข้าใจสัจธรรมเข้าใจธรรมชาติว่า ผู้คนที่เขามีเยอะกว่าเราคือเขาสร้างมาเยอะเขาจึงมาได้รับเราไม่เอาเวลาไปอิจฉาเขาอย่างเงี้ยจะมีความรู้จะจะรู้สึกได้แล้วจะเข้าใจได้แล้วจะปล่อยวางได้จะไม่เอาเวลาไปอิจฉาใครเลย เข้าใจก็แค่นั้นก็แค่นั้นแหละเราเราไม่ได้ทำแต่แล้วก็จะถามตัวเองนะว่าแล้วถ้าเกิดว่า เราจะมาเกิดอีกไหมอ่ะแล้วถ้าเกิดมาเกิดอีกสักเจ็ดชาติหรือห้าชาติหรือสองชาติเนี่ยเฮ้ยเราควรทำกุศลไว้บ้างแหละอย่างเงี้ย ควรทำแต่ทำในลักษณะเหมือนตั้งใจนะทำจริงๆไม่ใช่ทำเพื่ออขอทำเพื่อแบบต้องการให้กลับมาแบบบุมแรงอย่างเงี้ยแต่ก็เชื่อว่าทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น เหมือนคนเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมเข้าใจสิ่งที่อยู่เหนือโลกด้วยนะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าต่างจริงแล้วก็ มีแค่หนึ่งเดียวที่ผูกพันกับเขาผูกพัน ไม่งั้นไม่ ไม่ไม่เข้ามาใกล้ไม่มีแรงดึงดูดกันขนาดนี้มันมันใช้เหมือนมวลพลังงานที่ดึงดูดเข้าหากันเลย ระดับสูงนะคะระดับสูง เป็นผู้ที่มีพุทธิปัญญาเป็นเหมือนอริยบุคคลนะเนาะจะบอกแบบนั้นเลย เข้าใจโลกแล้วก็หลีกเลี่ยงคุณจะเป็นคนที่ ถ้ารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนอ่ะ จะไม่ จะไม่ลดตัวไปกับอันธพาลเหมือนคุณอยู่คนเดียวแต่อันธพาลมีสิบห้า คืออันธพาลเหล่านั้นพยายามบูลลี่คุณก็จะหาทางออกให้ตัวเองจะไม่จะไม่อ่อนกำลังที่จะไปอยู่กับกลุ่มอันธพาลกลุ่มนั้นหรือคนที่ชอบแกล้งคนอื่นหรือกลุ่ม toxic คุณจะต่อต้านชาว toxic คุณจะ มีจุดยืนแล้วคุณก็จะมี มีกำลังเหมือนเชื่อมั่นว่าต้องรอดอ่ะ ไม่ไม่ไปอยู่ใต้การควบคุมของใครทั้งนั้นมีของเก่ายังไงก็มีพลังมีมีมีพลังงานช่วยเหลือแล้วก็มีพลังงาน support ด้วยเชื่อแบบนั้นซึ่งมันก็เลยเหมือนกับคล้ายๆกับตัวของเขาที่มีความรู้สึกแบบนี้เช่นกันก็ได้ดังนั้นเจอการเจอปัญหา คุณกับเขาประสบการณ์ในชีวิตอาจจะเจอปัญหามาในลักษณะคล้ายๆกันก็ได้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะต่างที่ต่างเวลาต่างสถานต่างบุคคลนะคะอาจจะสถานการณ์คล้ายๆกัน มันมัน มันก็เหมือนกับ ประหลาดใจเหมือนกันเออเขามองแบบนั้น ว่าทำไมคุณถึงมีอะไรคล้ายกับเขา ตรงที่ว่าเข้าใจกันโดยที่ไม่ ไม่ต้องได้สื่อสารแม้แต่โซเชียลก็อาจจะไม่ได้สื่อสารก็ได้แต่มันมีพลังทาง ความคิดถึงอ่าอันนี้สามารถพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตามมันส่งถึงกันได้นะคะ ก็ประมาณว่าจะเช็คยังไงก็เวลาคุณทำอะไรอยู่เวลาที่คุณมีสมาธิจดจ่ออยู่กับอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีก็มีรูปเขาขึ้นมาอยู่ดีก็มีคุณพูดชื่อของเขาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้หมายถึงเขาแต่มันเป็นชื่อเดียวกันแต่คนละคน แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึก แสดงว่าเขาอาจจะนึกถึงเราอยู่อันเนี้ยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ทาโร่กันนะว่า เขามองว่าคุณต่างจากคนอื่นยังไง สิบเหรียญ เห็นไหม ขนาด มีเยอะนะคะ รูปสวยรวยทรัพย์นะคะมีปัญญาแต่ก็ ไม่ได้ โอ้อวดอ่ะขอใช้คำนี้เลยไม่ได้โอ้อวดกับสิ่งที่ ตัวเองมีตัวเองเป็น เหมือนเข้าใจพยายาม พยายามสลัดมากกว่า พยายามลดละ กลัวบางสิ่งบางอย่างจะมาครอบงำกลัวไม่เป็นตัวของตัวเอง นะพยายามแม้แต่กระทั่งความเกรี้ยวกราดความโมโหก็พยายามดับ ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิต <laughs> คำนี้ออกมาเลย The Emperor The Emperor นี้ไม่ใช่ The Emperor ที่มีความเอาแต่ใจหรือชอบ control แต่จะชอบ control ตัวเองไม่ได้ control คนอื่นนะแต่ว่าจะชอบฝืนใจตัวเองมากกว่าเข้มงวดกับตัวเอง เด็ดเดี่ยวค่ะ คุณต่างจากคนอื่นคือคุณเด็ดเดี่ยวกับตัวเองคุณไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปคุกคามคนอื่น นะคะคุณไม่คือคุณเห็นใครมีความสุขคุณพลอยยินดีด้วยนะคะ คุณไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเลยนอกจากจะเช็คตัวเองมากกว่า เป็นพลังงานที่พยายามดับในสิ่งที่ตัวเองเอ่อมันเยอะเกินไปความโมโหเกรี้ยวกราดใจร้อนโทสะโมหะอย่างเงี้ยโลภะเนี่ยเอาออกเลยเนี่ยพยายามที่จะบางบางทีคนเราถ้าสังเกตได้มีเยอะแล้วนะยิ่งยิ่งโลภยิ่งจะมีเยอะต้องการเยอะนะสะสมสะสมนะคะแต่ว่าคุณเองเหมือนเฉยๆนะ เฉยแบบธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงคนที่ชอบ control หรือแม้แต่กระทั่งตัวเองนะเวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะ control คนรอบข้างแล้วนะดูเหมือนเขาก็สังเกตเหมือนกันนะว่าคุณก็จะพยายามที่จะพาตัวเองออกไป สู่ธรรมชาติหรือที่อื่นเพราะว่าไม่อยากให้ สถานการณ์นะคะภายในมันครุกรุ่นนะมันจะทำให้ รังสีอำมหิตเนี่ยแผ่ไปหมดแล้วงานมันจะกร่อยนะ เลือกครอบครัวเลือกความสุขเน้นเน้นความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่นนะคะเน้นความ ปิติสุข เป็น The Emperor ที่ มีความเมตมีเมตตาธรรมนะคะมีเมตตาธรรมนำทาง เมตตาตัวเองด้วยนะนี่ไม่เบียดเบียนตัวเองดูแลรักษาใจตัวเองรักษาจิตตัวเอง ไม่งั้นไม่ขึ้นแล้วไม่งั้นก็อันนี้คือผลพลอยได้ คล้ายๆกับคนที่ มีของแถมนอกจากจะมีของเก่าแล้วปฏิบัติต่อก็ยังมีของแถมอีกนะตัวคุณรู้เองดีว่าคุณมีอะไรอยู่ในตัว <laughs> ยิ่งสลัดเท่าไหร่ยิ่งมีของแถมเยอะ เท่านั้น <laughs> คุณรู้ใช่ไหมว่าไอหมายถึงอะไร แต่คุณคงไม่ใช้สิ่งที่คุณมีไป <laughs> ไปทำเพื่อที่จะเหมือน เออ เออเหมือนจะบอกว่าทำร้ายคนอื่นไม่ใช่หรอกมั้ง เอาเป็นว่าเออคุณคุณรู้ว่าตัวเองมีแล้วคุณก็ แค่วางแค่นั้นนะอ่า วางนะคะรู้ว่าตัวเองมีแหละพลังตัวเองมีแต่ไม่ใช้ นอกจากว่าคนที่ คนที่ศีลเสมอคนที่มีเลเวลเท่ากันนะจะจะดูออกจะเออพอเห็นพอเจอพอเจอคนที่มีเลเวลเดียวกันแล้วก็เออรู้รู้กันอย่างเงี้ยหรืออาจจะพูดคุยทักทายเหมือน เอ่อทดสอบกันนิดหน่อยแต่ไม่มีความโกรธอยู่ในนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีความโกรธหรือความ เอาแต่ใจ มีเหมือนยกตนข่มท่านแบบเนี้ยเมื่อไหร่ก็จะ พาตัวเองออกไปอยู่ที่อื่นเลยเพราะว่า มัน มันกลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะมันกลับไปมีพลังงานแบบนั้นอีกไม่ได้เป็น The Emperor ที่มีความงดงามมีความสง่า นะคะมีพลังที่เป็นผู้ที่ ปัญญาเยอะนะคะปัญญาเยอะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจพอพอมีของแถมเยอะแล้วเนี่ยจะเข้าใจผู้ที่อยู่รอบข้างเลยว่าเขา ต้องการใช้ชีวิตแบบไหนเราควรอยู่ในจุดไหนของ ขององค์กรหรือว่าของครอบครัวหรือของ หรือหรืออยู่อยู่ตรงไหนของตัวเองก็ยังต้องพึงระวังเลยเนี่ยสำรวม พลังงานตรงนี้ดูเหมือนเขามองว่าตัวคุณเองเนี่ย แตกต่างจริงๆนะ อ่าคุมควบคุมตัวเองได้จริงๆแต่ไม่ใช่กดดันตัวเองเหมือนพยายามที่จะ เอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาได้ศึกษาได้ความรู้จากคุณด้วยซ้ำนะคะโดยที่คุณทำแล้วเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าสบายใจอะค่ะเนี่ยไงอยู่ด้วยแล้วสบายใจมีทั้งสมาธิมีทั้งการสลัดออกทั้งสละทั้งสลัดนะคะทั้งสลัดแล้วก็อยู่กับตัวเองเนี่ย อืมแล้วคุณไม่แคร์ใบนี้คือคุณไม่แคร์ผู้ที่มั่งมีกว่านะเหมือนเขาเอาอะไรมาล่ออย่างเงี้ยคุณเดินหนีคุณไม่สนใจ นะคะ ดังนั้นความโลภไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วทำให้เขารู้สึกประทับใจตรงนี้เพราะว่ามนุษย์ยุคนี้เนาะที่ฆ่ากันทำร้ายกันก็เพราะความโลภนะส่วนมีมีเยอะเลยแหละความโลภคือไพ่ออกในลักษณะนี้นะไพ่ยังไม่ได้ออกความแบบหลงรักชู้สาวอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าคือเขามองว่าคุณวางตัวดีมากเลยนะไว้ใจได้เห็นไหมนี่ซื่อสัตย์ถ้าไม่มีความโลภแล้วเขาจะไปไหน สิ่งของก็ยังคงอยู่นะ มันมันเป็นเหมือนขั้นอริยะแล้วอะแต่ไอไม่รู้หรอกว่าเขาจะรู้จักคำนี้หรือเปล่า นะคนที่เขามองคุณอะเขาอาจจะเป็นแล้วหรือเขาอาจจะรู้ก็ได้นะไม่งั้น ไม่งั้นคบกันไม่ได้อะต้องอยู่ในระดับเดียวกันแน่ๆในความเข้าใจ แบบ ชนิดที่แบบซับซ้อน ยังไงก็ยังเข้าใจได้ด้วยด้วยไปทัชแรงสั่นสะเทือนพลังงานตรงนี้เหมือนกันเราดึงดูดเข้ามาหากัน ไอขอถามหน่อยสิว่าแล้วอย่างคุณเนี่ยจะผลักพลังงานแบบไหนออกไป เขามองว่าพลังงานของคุณเนี่ย จะผลัก พลังงานแบบไหนออกไป จะผลักพลังงานของคนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ไม่มั่นคง ผลักออกแต่ไม่ใช่มีการแสดงสีหน้าท่าทางหรือว่าแววตาหรือวาจาที่ทำให้เขาไม่ชอบนะคุณอยู่แบบนี้สไตล์ของคุณเลยจริงๆแล้วการมั่งมีของคุณการพอเพียงของคุณเนี่ยน่าจะดึงดูดคนที่มั่งมีด้วยกันเข้ามาถูกไหมแต่ว่า ดันผลักออกเห็นไหม The Empress มีทุกสิ่งเลยเพราะอะไรถึงผลักออกเพราะว่าตัวคุณอะ ไม่ได้เอาตรงนี้มาครอบตัวเองไง ตัวคุณคือสละแม้ว่า ในปราสาทแก้วของคุณจะมีทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวคุณน่ะกลับอยู่ในถ้ำอ่ะไอยกตัวอย่างดังนั้นคนที่เขามองว่าคุณคง เล็งชอบในอะไรที่เป็นผลประโยชน์กำไรมหาศาลน่าจะแบบ ต่อยอดไปอีกไปอีกแต่คุณเพียงพอดังนั้นคนที่เข้าหาคุณเนี่ยวาจาดีมากนะคิงถ้วยทั้ง The Empress มานั่นก็คือว่าเป็นผู้ที่มีพร้อมทุกอย่างครบทุกอย่างมีแผนการมีอะไรเข้ามาหาคุณแต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้จะโมโหแล้วก็จะเสียใจจะน้อยใจเขาจะเป็นแบบอารมณ์แบบนี้ไปเอง มีลักษณะเป็นหงุดหงิดเลยนะคะไม่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยพลังงานคุณจะผลักคนลักษณะแบบนี้ออกไปก็คล้ายๆกับคน toxic นั่นแหละนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเป็นพลังงานที่ เข้มแข็งแข็งแกร่งดี ความเบาความว่างเนี่ยแหละที่สามารถผลักพลังงานที่มันหนักมันแรงได้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ให้ระลึกถึงแบบอยู่คนที่อยู่ขั้วโลกอะน้ำแข็งนะถ้าตรงนี้เป็นลานน้ำแข็งนะจะอยู่ได้เฉพาะเอสกิโม <laughs> นกเพนกวินเนี่ยใจเย็นพวกเขาจะเย็นนะคะดังนั้นใครที่มองว่าความร้อนคือพลานุภาพเยอะ การมีทรัพย์สมบัติมันคืออำนาจเนี่ย พวกคนเหล่านี้จะอยู่กับเขาไม่ชอบอยู่กับอะไรที่มันเย็นเย็นเย็นจัดแน่นอนอยู่ไม่ได้แน่นอนมันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดเขาคือเหมือนฉันมาทำอะไรที่นี่อย่างเงี้ย แต่คุณไม่เคยไม่คุณมีพลังงานหนึ่งถ้วยก็คือเข้าไปของเขาเองคุณไม่ได้มีการขับไล่ขายส่งใดๆทั้งนั้นขับไล่ ขับใส่ไล่ส่งขับใส่ไล่ส่ง เออนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆเคลียร์พลังงานตัวเองแล้วก็ทำใหม่เคลียร์พลังงานตัวเองแล้วก็ทำใหม่นะคะถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกนะคะสบายๆนะคะไม่ได้สติ๊กอะไรมากมายก็อ่านไปตามพลังงานแต่เมื่อไหร่ที่ทำงานหนักหรือว่าเรามีภารกิจหนักๆเนี้ยเราก็ต้องเคลียร์ตัวเองก่อน ไม่อยากอ่านตอนที่ตัวเองมีพลังงานหนักนะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นการ กด subscribe ไลค์ แชร์ การที่คุณอุตส่าห์เข้ามาดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็นะคะอุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ